รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ นางสาวตรีนุชเทียนทองนะฮะ ได้เน้นย้ำถึงการเปิดภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ว่าเป็นไปตามกำหนดการเดิมก็คือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับ การดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเนี่ยครับ ตั้งเป้าไว้นักเรียนทั้งหมดเกือบ สิบเอ็ด ล้านคนนะฮะ ทั้งประเทศรวมถึงนักเรียนที่อายุไม่ถึง สิบสอง ปีด้วย แต่ว่าตอนนี้นะฮะนักเรียนที่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเนี่ยจำนวน ห้า ล้านกว่าคนนะฮะ ตอนนี้เป้าหมายการฉีดยังไม่เป็นไปตามที่ตั้งไว้นะฮะ ดังนั้นแล้วการดำเนินการเปิดภาคเรียนยังคงต้องดำเนินการต่อไปนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่นายกรัฐมนตรีประกาศเปิดประเทศนะฮะ ซึ่งรัฐมนตรีสธเนี่ยก็เน้นย้ำชัดเจนนะครับว่าเราจะต้องเปิดไปพร้อมกับเปิดประเทศนะครับ ส่วนการเปิดภาคเรียนในเทอมนี้ โรงเรียนไหนที่จะเปิดออนไซต์ก็สามารถดำเนินการได้ ถ้าไม่สามารถเปิดออนไซต์ก็สามารถเปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เช่นเดียวกัน ถ้าพูดถึงแบบนี้ครับทุกคนสังเกตได้ว่าในภาคเรียนที่หนึ่งเราเรียนออนไลน์ไปแล้ว นั่นแปลว่าภาคเรียนที่สองเนี่ยโอกาสที่เราจะมีการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ค่อนข้างที่จะสูงมาก เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ยังไม่ยังไม่คลี่คลายมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงนักเรียนเองยังได้รับวัคซีนที่ไม่ถึงเป้าที่ทางกระทรวงตั้งไว้ หรือว่ามีนักเรียนหลายๆคนสละสิทธิ์การฉีดวัคซีนอาจจะเกิดการกระแสที่นักเรียนได้รับมาทางจาก TikTok หรือผู้ปกครองไม่ยินยอมให้ฉีดในภายหลังนะครับ ดังนั้นแล้วทุกคนครับ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ครูอยากทราบว่ามีโรงเรียนไหนที่เปิดออนไลน์ หรือว่ามีโรงเรียนไหนที่เปิดออนไซต์กันบ้าง สามารถที่จะมาคอมเมนต์นะฮะในคลิปนี้ได้นะฮะเผื่อที่เราจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะฮะส่วนตัวของครูเนี่ยอยู่จังหวัดปัตตานีครับ แน่นอนว่าโรงเรียนเนี่ยจะยังจะยังต้องเปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อของพื้นที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยครับยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นแล้วนักเรียนเองก็ยังไม่ดำเนินการฉีดวัคซีนครบอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นแล้ววันที่ หนึ่ง ตุลา หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ใครที่เปิดออนไลน์ ใครที่เปิดออนไซต์นะฮะลองเม้นต์มาให้แลกเปลี่ยนกันครับ จะได้มีแนวทางในการจัดการเรียนการสอนว่าเฮ้ยโรงเรียนใครอยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับ อย่าลืมกดฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะฮะใน TikTok Bonusmath กันด้วยนะครับ